ในเส้นทางของประวัติศาสตร์ มีเมืองที่ยิ่งใหญ่และลึกลับหลายแห่งได้เคยปรากฏอยู่บนโลก เมืองเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงศูนย์กลางแห่งอารยธรรม ยังเป็นแหล่งรวมของเรื่องราวอันเป็นปริศนา ความรุ่งเรือง และการล่มสลายที่ทิ้งไว้เพียงเงาของอดีต เรื่องราวของมหานครที่สาบสูญและล่มสลายเหล่านี้กระตุ้นให้เกิดคำถามว่า พวกเขาคือสิ่งที่เคยมีอยู่จริง หรือเพียงแค่ตำนานที่เล่าขานผ่านกาลเวลา 1. แอตแลนติส มหานครในอารยธรรมกรีก แอตแลนติสคือดินแดนที่มีความรุ่งเรืองทั้งในด้านอารยธรรม วิทยาการ และการปกครองที่กล่าวกันว่าเคยตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อหลายพันปีก่อน และถูกเล่าขานครั้งแรกโดยนักปรัชญาชาวกรีกชื่อเพโตร นครแอตแลนติสตั้งอยู่กลางเกาะใหญ่ เป็นมหานครที่ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน โอบล้อมด้วยวงแหวน3ชั้น ที่เชื่อมกันด้วยระบบคลองส่งน้ำซึ่งลำเลียงน้ำจืดมาจากภูเขาสูง สถาปัตยกรรมในแอตแลนติสยังมีความวิจิตรบรรจงด้วยอาคารสูงเสียดฟ้า ประดับประดาด้วยทองคำและอัญมณีเลอค่า วิหารใหญ่ที่สุดของพวกเขา สร้างอุทิศให้แก่เทพโพไซดอน เทพเจ้าแห่งมหาสมุทรผู้เป็นบิดาของพวกเขา เพโตรเล่าว่าแอตแลนติสมีประชากรที่เก่งกาจทั้งในด้านศิลปะและวิทยาศาสตร์ พวกเขาค้นพบการใช้พลังงานจากคริสตัลวิเศษ หรือพลังงานจากใต้พิภพ ซึ่งอาจเป็นพลังงานรูปแบบใหม่ที่สร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้กับอาณาจักร ด้วยความเจริญก้าวหน้าเหล่านี้จึงทำให้มหานครนี้กลายเป็นเมืองที่เปี่ยมด้วยพลังและอำนาจ เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ทั้งด้านศิลปะและการปกครอง อีกทั้งดินแดนของพวกเขารุ่งเรืองด้วยวัตถุดิบล้ำค่าและเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมทั้งมีระบบชลประทานที่สร้างแหล่งน้ำให้กับเกษตรกรรมและการเลี้ยงสัตว์ที่ก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ และเกาะแอตแลนติสซึ่งตั้งอยู่ในทำเลที่เอื้อต่อการเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างทวีป พวกเขาจึงเป็นทั้งพ่อค้าและนักรบที่ขยายอำนาจไปทั่วมหาสมุทร โดยมีราชอาณาจักรซึ่งเป็นที่รวมของกษัตริย์ ผู้ปกครองดินแดนในหลายอาณาเขต อย่างไรก็ตาม ความโอหังและความโลภของชาวแอตแลนติสได้นำพาหายนะมาสู่ตนเอง ด้วยความเจริญที่มากมาย พวกเขาเริ่มเย่อหยิ่งและใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกต้อง จนเทพเจ้ากริ้วโกรธและตัดสินให้ดินแดนนี้ต้องพินาศลง มีบางตำนานกล่าวว่าภัยพิบัตินั้นเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่และคลื่นสึนามิที่ทำให้ทั้งเกาะจมหายไปในมหาสมุทรภายในชั่วข้ามคืน ผู้รอดชีวิตแทบไม่มี และอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขากลายเป็นเพียงตำนานที่ถูกลืมเลือน 2. เตโอติวากัน เมืองโบราณแห่งอารยธรรมเมโสอเมริกา เตโอติวากันเป็นหนึ่งในเมืองที่ยิ่งใหญ่และเป็นปริศนา ซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาเม็กซิโก เมืองนี้เริ่มก่อตั้งขึ้นประมาณ 200 ปีก่อนคริสตกาล กล่าวกันว่าเป็นเมืองที่ไม่มีบันทึกชื่อผู้ก่อตั้งหรือชนชาติที่สร้างเมืองขึ้นมา แต่ต่อมาได้กลายเป็นศูนย์กลางของการค้า ศาสนา และวัฒนธรรมของเมโสอเมริกา นักโบราณคดีเชื่อว่าผู้คนในเตโอติวากันเป็นชนชาติผสมที่ประกอบด้วยกลุ่มวัฒนธรรมที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังพบศิลปะและเครื่องปั้นดินเผาที่สะท้อนถึงความเชี่ยวชาญด้านศิลปกรรมและความเชื่อในเรื่องเทพเจ้าอีกด้วย เตโอติวากันเป็นเมืองที่มีการออกแบบอย่างซับซ้อนและงดงาม แบ่งออกเป็นถนนสายหลักที่เรียกว่าถนนแห่งผู้วายชน ซึ่งล้อมรอบด้วยพีระมิดและอาคารศาสนาอันสำคัญ เช่น พีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ คือพีระมิดที่สูงที่สุดในเมโสอเมริกา เป็นสัญลักษณ์ของการบูชาพลังงานจากธรรมชาติ และความศรัทธาที่มีต่อเทพเจ้า เชื่อกันว่าภายในพีระมิดมีอุโมงค์ที่นำไปสู่ห้องพิธีกรรมใต้ดิน พีระมิดแห่งดวงจันทร์ ตั้งอยู่ปลายถนนแห่งผู้วายชน มีขนาดเล็กกว่าพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์เล็กน้อย แต่มีความสำคัญในด้านพิธีกรรมและศาสนา ถูกใช้เป็นสถานที่บูชาเทพเจ้าแห่งธรรมชาติและพืชผล และวิหารเทพเจ้างูขนนก เป็นสถาปัตยกรรมที่ตกแต่งอย่างละเอียด ด้วยสัญลักษณ์งูขนนก และเทพเจ้าทาล็อก เทพแห่งฝน ที่เชื่อกันว่ามีบทบาทสำคัญในพิธีกรรมทางศาสนา และการบูชาเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ในช่วงประมาณปีคริสตศักราช 600 เมืองเตโอติวากันเริ่มเสื่อมสลายอย่างลึกลับ สาเหตุของการล่มสลายนั้นยังคงเป็นปริศนา 3. อุน แห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณ ปุนเป็นดินแดนลึกลับที่มีเสน่ห์ที่ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรอันมีค่าและความลี้ลับที่ไม่อาจเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ดินแดนแห่งนี้ได้รับสมญานามว่า ดินแดนแห่งพระเจ้า และเป็นสถานที่ที่ชาวอียิปต์เชื่อว่าพระเจ้าและจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทรงโปรดปราน จากบันทึกของอียิปต์โบราณ ชนพื้นเมืองปุนเป็นกลุ่มคนที่มีบ้านเรือนทำจากไม้ตั้งอยู่บนเสา และหลังคามุงด้วยใบปาล์ม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวิถีชีวิตในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก จิตรกรรมที่แสดงถึงชาวปุนปรากฏในภาพบันทึกของฟาโรห์ฮัตเชปซุตบอกเล่าถึงหัวหน้าเผ่าแห่งปุนและครอบครัวของเขา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงลักษณะเฉพาะและวิถีชีวิตของดินแดนแห่งนี้ ปุนเป็นดินแดนที่มีความมั่งคั่งและมีความสำคัญต่อการค้า เป็นแหล่งของสินค้าล้ำค่าและพืชพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ สินค้าที่มีชื่อเสียงจากปุนคือไม้เมอร์ซึ่งเป็นไม้หอมที่ชาวอียิปต์ใช้ในพิธีกรรมและการบูชาเทพเจ้า รวมถึงในกระบวนการดองศพ ปุนมีการส่งออกสินค้าล้ำค่าหลายอย่าง เช่น ทองคำ ไม้เมอร์ วัสดุสำหรับการบูชา และสัตว์ป่าอย่างลิงบาบูน ซึ่งอียิปต์นำเข้ามาใช้ในพิธีกรรมต่างๆ โดยเฉพาะในสมัยของฟาโรห์หญิงฮัตเชปซุต ซึ่งได้บันทึกการเดินทางไปยังปุนในวิหารเดียเอลบาฮารี และยังมีภาพการเดินทางและการค้าขายกับปุนบนกำแพงวัดแห่งนี้ด้วย 4. ชัมบาลา แห่งอารยธรรมทิเบตและอินเดีย ชัมบาลาถูกกล่าวถึงในคัมภีร์โบราณ และมีการอ้างอิงถึงบ่อยครั้งในศาสนาพุทธวัชรยาน ซึ่งตั้งอยู่ในทิเบตหรือในหุบเขาห่างไกลที่ปกคลุมด้วยหิมะในเทือกเขาหิมาลัย บางตำนานบอกว่าชัมบาลาตั้งอยู่ในมิติที่ซ่อนเร้นไม่สามารถเดินทางไปถึงได้ด้วยเส้นทางปกติ ชัมบาลาเป็นดินแดนที่มีลักษณะสมบูรณ์แบบ สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยความงามและทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้ที่ให้ผลตลอดปี น้ำใสสะอาดและอากาศที่เต็มไปด้วยความสดชื่น ถือเป็นสถานที่ที่มนุษย์อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล โดยไม่มีการเอารัดเอาเปรียบธรรมชาติ ในตำนานพุทธวัชรยานกล่าวว่าชัมบาลา มีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่ากษัตริย์กานกิ ซึ่งเป็นผู้ปกครองชัมบาลา และเป็นผู้ที่จะนำกองทัพแห่งความรู้แจ้งออกมาต่อสู้กับความชั่วร้ายของโลก ชัมบาลาจึงเป็นความปรารถนาสูงสุดที่มนุษย์อาจไปถึงได้ในทางจิตวิญญาณ เป็นการบรรลุถึงสภาวะของปัญญาและความกรุณาสูงสุด ทำให้หลายคนในประวัติศาสตร์ได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาชัมบาลา เชื่อกันว่าเมื่อใครสักคนเข้าถึงชัมบาลาได้ พวกเขาจะได้รับปัญญาและอำนาจเหนือมนุษย์ทั่วไป และอาจสามารถเปลี่ยนแปลงโลกไปในทางที่ดีขึ้นได้ 5. มาชูปิกชู เมืองโบราณบนเทือกเขาของชาวอินคา มาชูปิกชู คือหนึ่งในเมืองที่ลึกลับและสวยงามที่สุดของโลก ตั้งอยู่สูงบนเทือกเขาแอนดีสของเปรูที่ระดับความสูงกว่า 2,400 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เมืองนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์ของอารยธรรมอินคา ทั้งยังเป็นศูนย์รวมทางศาสนา การค้า และการปกครอง ซึ่งเชื่อกันว่าสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 15 โดยปาชาคูติ เทพเจ้าแห่งอินคา มาชูปิกชูถูกสร้างขึ้นด้วยภูมิปัญญาอันล้ำลึกของชาวอินคา โดยมีการออกแบบและการก่อสร้างที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ พวกเขาใช้เทคนิคการตัดหินขนาดมหึมาอย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องใช้ปูนหรือซีเมนต์ หินแต่ละก้อนที่ประกอบกันเป็นสิ่งปลูกสร้างนั้น ประกบกันได้อย่างแนบแน่นจนแทบจะไม่เหลือช่องว่างเลย ซึ่งเป็นนวัตกรรมอันน่าทึ่งและยากจะลอกเลียนแบบ เมืองนี้ประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมที่สำคัญ ทั้งวิหาร วังบรรพชน และหอคอยที่ใช้สำหรับสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ โดยเฉพาะศิลาศักดิ์สิทธิ์อย่างอินติเฮาตานา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเครื่องบูชาแด่พระอาทิตย์ ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ชาวอินคาเคารพสักการะสูงสุด การออกแบบนี้ยังรวมถึงระบบชลประทานและระบายน้ำที่สามารถรักษาเสถียรภาพของพื้นที่ได้แม้อยู่บนภูเขา นอกจากนี้ยังมีการจัดสรรพื้นที่ปลูกพืชสวนและข้าวแบบขั้นบันได ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถของชาวอินคาในการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด แม้ว่ามาชูปิกชูจะรุ่งเรืองในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่เมืองกลับถูกทิ้งร้างอย่างลึกลับ และถูกซ่อนเร้นจากสายตาของโลกภายนอกมานานนับศตวรรษ สาเหตุของการละทิ้งเมืองยังคงเป็นปริศนา บางเชื่อว่าเกิดจากการระบาดของโรคไข้ทรพิษที่เข้ามาจากชาวยุโรป ขณะที่บางคนเชื่อว่าเมืองอาจถูกทิ้งไว้เพราะชาวอินคาต้องการหลีกเลี่ยงการรุกรานจากกองทัพสเปน แต่ทุกวันนี้มาชูปิกชูยังคงยืนหยัดอยู่ท่ามกลางสายหมอกบนยอดเขา ความเงียบสงบและความอลังการของมันทำให้สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่และความเป็นอมตะของเมืองแห่งนี้ที่คงอยู่เหนือกาลเวลา 6. เอลโดราโด ตำนานเมืองทองคำในทวีปอเมริกาใต้ เอลโดราโด เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยทองคำและสมบัติล้ำค่า ตำนานเริ่มต้นจากการเล่าขานของชนพื้นเมืองในโคลอมเบีย เกี่ยวกับพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่ามูอิสกาที่ทะเลสาบกัวตาวิตา ในพิธีนี้ หัวหน้าเผ่าซึ่งถือเป็นผู้นำสูงสุด จะทำพิธีบูชาเทพเจ้า ด้วยการทาตัวด้วยผงทองคำ จากนั้นจะลอยแพไปกลางทะเลสาบ และโปรยสมบัติพร้อมทั้งเครื่องประดับทองคำลงในน้ำเพื่อเป็นการบูชาพระเจ้า พิธีกรรมนี้เป็นสัญลักษณ์ของการสละความมั่งคั่ง เพื่อเชื่อมโยงกับเทพเจ้า ซึ่งชาวพื้นเมืองเชื่อว่า จะเป็นการนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง และการปกปักรักษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนลึกลับแห่งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนจากยุโรปพยายามค้นหาและสำรวจดินแดนในทวีปอเมริกาใต้ โดยเฉพาะในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16-17 หนึ่งในนั้นคือเซอร์วอลเตอร์ ราลีย์ขุนนางชาวอังกฤษผู้เดินทางไปสำรวจ แถบลุ่มแม่น้ำโอริโนโกในเวเนซุเอลา แม้ว่าเขาจะไม่พบสมบัติใดๆ แต่เรื่องราวของเขายิ่งทำให้เอลโดราโดกลายเป็นตำนานที่ลึกลับและดึงดูดใจยิ่งขึ้น แม้ว่าจะไม่มีการค้นพบเมืองทองคำ แต่การขุดค้นทางโบราณคดี ยืนยันว่าในทะเลสาบกัวตาวิต้า มีทองคำและอัญมณีจากพิธีกรรมอยู่จริง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องเล่าเกี่ยวกับเอลโดราโดค่อยๆ เปลี่ยนไป จากเมืองทองคำกลายเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการแสวงหาความฝันและความหวังที่อาจจะไม่มีวันไปถึง เอลโดราโดเป็นเสมือนความฝันสูงสุดของมนุษย์ที่อยากมีความร่ำรวยและความสำเร็จ แต่ก็มักจะพบกับความผิดหวังหรือหายนะ 7. ทีวานาคู แห่งอารยธรรมลึกลับของชาวแอนดิส ทีวานาคูเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมขนาดใหญ่ในแถบลุ่มแม่น้ำแอนดิส ว่ากันว่าเมืองนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวเมืองที่มีศิลปะ รวมถึงสถาปัตยกรรมล้ำสมัย ทีวานาคูมีการออกแบบที่ซับซ้อนและวิศวกรรมที่สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ขนาดใหญ่บนที่ราบสูงที่ลึกเข้าไปในหุบเขา หนึ่งในโครงสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดคือประตูแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งแกะสลักจากหินก้อนเดียวขนาดมหึมา เชื่อกันว่าประตูนี้มีสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่สื่อถึงปฏิทินและเทพเจ้าในความเชื่อของชาวแอนดิส รูปสลักของเทพเจ้าสูงสุดอันลึกลับ พร้อมทั้งสัญลักษณ์ที่สลับซับซ้อน ถูกวางไว้บนประตูแห่งดวงอาทิตย์ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อในพลังเหนือธรรมชาติ และวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ อีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งของทีวานาคูคือวิหารใต้ดิน ซึ่งเต็มไปด้วยรูปสลักหินมากมายที่มีใบหน้าลักษณะแตกต่างกัน เชื่อกันว่ามันอาจเป็นตัวแทนของชนเผ่าต่างๆ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและความเชื่อกันในที่แห่งนี้ อย่างไรก็ตาม เหมือนกับอารยธรรมอื่นๆ ทีวานาคูก็ต้องเผชิญกับการล่มสลายอย่างลึกลับ ราวคริสตศตวรรษที่ 11 เมืองที่เคยยิ่งใหญ่แห่งนี้ถูกทิ้งร้าง เหลือเพียงโครงสร้างหินและเศษซากของความรุ่งเรืองที่ยังคงหลงเหลือไว้ให้คนรุ่นหลัง ทีวานาคูเป็นตัวอย่างของอารยธรรมที่เต็มไปด้วยความลับ คำถามถึงเหตุผลที่เมืองนี้ล่มสลายยังคงเป็นปริศนา 8. เซอร์ซูรา เมืองลึกลับกลางทะเลทรายซาฮารา เซอร์ซูราคือโอเอซิสที่กล่าวกันว่าเป็นเมืองแห่งนกขาว หรือโอเอซิสแห่งความลึกลับที่งดงาม ตำนานนี้เล่าถึงนครที่สาบสูญ ซึ่งถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางเนินทรายและหุบเขาแห้งแล้งของทะเลทรายในลิเบียและอียิปต์ เชื่อกันว่าเมืองนี้เต็มไปด้วยขุมทรัพย์อันล้ำค่า และเป็นสถานที่แห่งความสุขที่ไร้ความทุกข์ยาก ผู้ที่ได้พบเจอจะได้เห็นทั้งน้ำพุแห่งชีวิตและสถาปัตยกรรมที่งดงาม ในบันทึกของนักเดินทางและชาวเร่ร่อนพื้นเมืองที่เรียกว่าเตเบาและเบดูอิน เซอร์ซูราถูกกล่าวถึงในฐานะเมืองลึกลับที่อุดมสมบูรณ์ ภายในมีกำแพงขาวโพลนและมักจะมีฝูงนกขาวบินวนอยู่รอบๆ โดยนกเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ที่ผู้คนเชื่อว่าหากพบเจอก็จะนำพาพวกเขาไปสู่เซอร์ซูรา ในเมืองนี้มีพระราชวังที่ประดับด้วยหินอ่อนสีขาวสวยงาม และมีน้ำพุอยู่กลางเมือง มอบความสดชื่นให้กับผู้ที่เดินทางไกลมา แม้กระทั่งในยุคที่ทะเลทรายซาฮาราเต็มไปด้วยอันตรายจากความร้อนและการขาดแคลนน้ำ เชื่อกันว่าที่นี่เป็นสวรรค์ของนักเดินทาง จากเรื่องเล่าของเบดูอิน เซอร์ซูรายังถูกกล่าวถึงว่าเป็นที่ซ่อนของสมบัติมากมาย ซึ่งมีประตูหินขาวขนาดใหญ่ที่ประดับประตูด้วยสัญลักษณ์รูปนก ข้างในเต็มไปด้วยทองคำและเพชรนิลจินดา แต่ก็ยังมีคำเตือนว่าผู้ใดที่ล่วงล้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตจะต้องคำสาป โดยเฉพาะกับผู้ที่พยายามขโมยสมบัติ พวกเขาอาจหลงทางตลอดกาลหรือเผชิญกับโชคร้ายในชีวิต นักสำรวจในยุคศตวรรษที่ 19 และ 20 พยายามตามหาเซอร์ซูราอย่างจริงจัง นักสำรวจชาวยุโรป เช่น ราฟ บัคฮิล และลาสโล อันมาซี ต่างออกตามหาเมืองนี้ ในทะเลทรายตะวันตกของอียิปต์ พวกเขาได้พบกับเบาะแสของชนเผ่าเร่ร่อนต่างๆ รวมถึงโบราณวัตถุและจิตรกรรมฝาผนังในถ้ำที่แสดงถึงวิถีชีวิตของผู้คนในสมัยโบราณ ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่าเซอร์ซูราเคยมีอยู่จริง แต่มันได้ทำให้ผู้คนยังคงจินตนาการถึงเมืองแห่งนี้ ในฐานะสวรรค์กลางทะเลทราย ซึ่งมีทั้งความงาม ความลี้ลับ และความท้าทายที่ไม่สิ้นสุด 9. ซิโบลา เมืองแห่งทองคำในอเมริกาเหนือ ซิโบลาเป็นหนึ่งใน7เมืองแห่งทองคำที่อยู่ในตำนานการสำรวจของชาวสเปนในยุคศตวรรษที่ 16 เรื่องราวเริ่มต้นจากการเล่าขานถึงเมืองที่อุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง เต็มไปด้วยทองคำ อัญมณี และทรัพย์สมบัติมากมาย ตำนานของซิโบลาถูกเล่าต่อกันในหมู่นักสำรวจ โดยเฉพาะนักบวชนิกายฟรานซิสกัน ชื่อว่ามาร์กอส เดอนีซา ผู้เดินทางเข้าสู่อเมริกาเหนือ เขาอ้างว่าพบเห็นเมืองที่มั่งคั่งและสวยงามเต็มไปด้วยทองคำ ทำให้มีผู้หลงเชื่อและเดินทางค้นหาซิโบลาในเวลาต่อมา ความเชื่อในเมืองซิโบลาเป็นแรงบันดาลใจให้นักสำรวจชาวสเปนอย่างฟรานซิสโก เดอโกโรนาโด ออกเดินทางสำรวจไปยังดินแดนที่ปัจจุบันคือภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา รวมถึงรัฐนิวเม็กซิโกและแอริโซนา คณะสำรวจคาดหวังที่จะพบเห็นเมืองที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ แต่กลับพบเพียงหมู่บ้านของชนพื้นเมืองที่ใช้โคลนและหินในการก่อสร้าง ซึ่งแตกต่างจากภาพฝันของเมืองทองคำที่พวกเขาจินตนาการไว้ แม้การเดินทางสำรวจจะจบลงโดยไม่มีการค้นพบเมืองทองคำ แต่เรื่องราวของซิโบลาก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการค้นหาความมั่งคั่งและความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุดของมนุษย์ เรื่องเล่าของซิโบลาได้สืบทอดในหมู่ผู้คน และกลายเป็นปริศนาที่น่าสนใจ ในประวัติศาสตร์ของการสำรวจโลกใหม่ 10. โมเฮนโจดาโร แห่งลุ่มแม่น้ำสินธุ โมเฮนโจดาโร หรือที่แปลว่าเนินแห่งความตาย เป็นเมืองโบราณที่มีความรุ่งเรืองอย่างน่าทึ่ง ราว 2,500 ปีก่อนคริสตกาล เป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในแหล่งอารยธรรมแรกๆของโลก โมเฮนโจดาโร เป็นเมืองที่ก้าวหน้าทางวิศวกรรม และการวางผังเมืองอย่างน่าประหลาดใจ สิ่งก่อสร้างมีการจัดวางอย่างเป็นระเบียบ มีถนนตัดตรงและแบ่งออกเป็นโซนๆที่ชัดเจน บ้านเรือนทำจากอิฐที่มีขนาดเท่ากันทั้งเมือง ซึ่งเป็นนวัตกรรมในยุคนั้น ระบบท่อระบายน้ำใต้ดิน และบ่อน้ำที่มีประสิทธิภาพสูง ถูกวางอย่างละเอียด โดยเฉพาะบ่อน้ำใหญ่ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่ทำด้วยอิฐกันซึม มีการจัดระบบน้ำสำหรับการอาบน้ำและพิธีกรรมทางศาสนา สะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์และวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับน้ำ โมเฮนโจดาโร ไม่มีพระราชาหรือกลุ่มชนชั้นปกครองที่ชัดเจน การจัดโครงสร้างเมืองเป็นการแสดงออกถึงความเป็นชุมชนที่เท่าเทียมกัน มีระบบการค้าและการเกษตรที่เชื่อมโยงกับเมืองอื่นๆในอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุอย่างแข็งแกร่ง ผู้คนในเมืองเน้นความเป็นส่วนรวม โดยไม่มีปราสาทราชวังหรือศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ที่แสดงถึงอำนาจและบารมีเฉพาะเจาะจง แม้จะรุ่งเรืองอย่างมาก แต่โมเฮนโจดาโรก็ประสบชะตากรรมของการล่มสลายอย่างลึกลับ ราว 1,900 ปีก่อนคริสตกาล เมืองถูกทิ้งร้าง สาเหตุของการล่มสลายของโมเฮนโจดาโรมีอยู่มากมาย บ้างก็ว่าเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือเผชิญกับภัยพิบัติจากธรรมชาติที่รุนแรง บ้างก็สันนิษฐานว่าเกิดการรุกรานจากอารยธรรมอื่น แต่การหายไปอย่างไร้ร่องรอยของผู้คน โมเฮนโจดาโรได้ถูกฝังอยู่ใต้ชั้นดิน ทำให้เมืองนี้กลายเป็นปริศนาที่ยังรอการไข มหานครลึกลับแห่งอารยธรรมโบราณ เปรียบเสมือนเศษเสี้ยวของอดีตที่ยังคงส่องประกายอยู่ในความทรงจำของมนุษย์ เป็นสถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความลี้ลับ ทุกเมืองล้วนทิ้งร่องรอยแห่งความลับไว้เบื้องหลัง ชวนให้เราตั้งคำถามถึงเหตุการณ์และชะตากรรมของพวกมัน เพื่อนๆคิดว่าในประเทศไทยมีมหานครลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าคิดว่ามีพิมพ์บอกกระเทียมด้วยนะ สำหรับวันนี้กระเทียมขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ